Torrenueva en Granada.
สวัสดีจ้า คลิปนี้พวกเราพามาเที่ยว Torrenueva Costa อยู่ที่จังหวัด Granada ประเทศสเปนนะคะ
Tengo que poner música porque el aire tiene mucho ruido.
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ น้ำใสน่าเที่ยวมากเลยจ้า มาเที่ยวกันนะคะ
¡Malachá, malachá!
โขดหินที่เห็นก็คือโขดหินที่เอามาจากภูเขานะคะ
Vámonos.
เพื่อลดความแรงของคลื่นจ้า
สวัสดีครับ Estamos en Torremolinos, provincia de Granada.
Torremolino, no. <laughs> Torrenueva.
Torrenueva. Torremolinos de Málaga. Torrenueva de Granada.
ตอน <laughs> ลืมแล้วจิตใจอยู่ตอเรโมลิโน
Torremolinos.
<laughs> ตัว
Torremolinos es de Málaga. Torrenueva es de Granada.
Tu corazón está en
Torremolinos.
Torremolino.
Sí.
แกจะชอบตอเรโมลิโนแถวกาลิเวลาจ้ะก็เลยพูดดูสิชายหาดจะมีชีวิตชีวาและก็สวยงามกว่าที่ที่เราไปเที่ยวมาจ้ะตรงนี้จะมีคนเยอะแยะมากเลยจ้ะแล้วก็น้ำทะเลก็นิ่งมากเลยค่ะ สวยมาก น่ามาเที่ยวค่ะ เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เป็นอาหารทะเลสดๆเลยจ้ะที่จับมาจากชาวประมงจับมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่เขาก็ไปซื้อมาแบบสดๆอร่อยมากเลยจ้ะ
Torrenueva, Granada.
จะได้ยินไหมนี่อุ้ยลมแรงมากเลยจ้ะลมแรงมาก
จะเห็นว่ามีโขดหินอยู่ใต้น้ำนะคะ แต่ว่าไม่ใช่โขดหินที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเหมือนที่มอคากาจ้ะ จะเป็นโขดหินที่เขาเอามาจากภูเขาเพื่อมาวางกั้นแรงของคลื่นจ้ะ ทำให้คลื่นทะเลไม่แรงเกินไป เมื่อปี2ปีที่แล้วพวกเราก็มาเที่ยวตรงนี้จ้ะ แต่ว่าไม่มีโขดหินวางใต้น้ำแบบนี้จ้า ลมแรงเย็นสบายมากเลยค่ะ หมวกจะปลิวแล้วจ้ะ <laughs> หมวกจะปลิวหลายรอบแล้วจ้ะ ที่จริงแดดร้อนมากนะคะ แต่ว่าด้วยแรงของลมทำให้เย็นสบายมากเลยจ้ะ ลมแรงมากๆเลยจ้ะ ทำให้พูดแล้วก็ไม่ได้ยินเสียง ได้ยินแต่เสียงคลื่นเสียงลม
ที่โอ้ยไปแล้ว <laughs> ปล่อยไฟปล่อยไฟ อยู่กลางแดดแต่ลมแรงจ้ะลมแรงแรง เย็นสบายจ้ะ หมุนหมุน ตาก็ไม่สู้แสงนะคะเนี่ย อุ้ยมีเรือด้วยมีเรือ เรือไททานิก <laughs> สวยงามมากจ้ะ น่ามาเที่ยวมาก ตรงนี้จะอยู่ใกล้บ้านหน่อย2 ชั่วโมงเดินทาง2 ชั่วโมงจ้ะ น่าอยู่มากเลย Venga, vámonos.
Espera, espera, espera.
โอ้ย ทรงผม ทรงผม โขดหินใหญ่มาก
Spain vlog.
จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำหลังสีฟ้าๆนี่คือห้องน้ำจ้ะ โอ้ยบาโมดอายุมา ตรงนี้จะเป็นที่ล้างเท้าจ้ะ No usar jabón ห้ามใช้สบู่ เกียวไหล ตรงโน้นจะเป็นที่อาบน้ำจ้ะ เราอยู่ที่นี่นะคะ เราอยู่ที่นี่จ้ะ Playa de Torrenueva
De Granada.
ชายหาดเด Torrenueva ของ จังหวัด Granada จ้ะตัว Iglesia
Sí. Iglesia pueblo.
อันนี้คือโบสถ์จ้ะโบสถ์สเปนเขาเรียก Iglesia จ้ะ ตรงนี้ก็คือ plaza จ้ะ plaza square ศูนย์กลางประจำหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านนี้จะยาวไปอยู่ ชายฝั่งจ้ะ
Ahora, estos pueblos, costa,
อ่า จะมีร้านขายไอติม กินไอติมไหมวัด
ไอติม
ค่ะ ผู้คนมาอาบน้ำเยอะ มาว่ายน้ำมาเล่นน้ำทะเลเยอะเลยจ้ะ เยอะกว่ามอคากาจ้ะดูสิดูถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุด เอ้ยไม่ใช่วันทำงาน ต้นปาล์มสูงมากเลย ตรงนี้ก็จะมีที่อาบน้ำแล้วก็ที่ล้างเท้าให้นะคะ จะมี2จุด โอเค ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ลาก่อนกลับบ้าน ขับรถ
ขับรถกลับบ้านก่อนจ้า
Thank you for watching. Please subscribe, like, share, and feedback. Thank you.
ขับรถ
Adiós.
Adiós, ลาก่อน.